สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว MAREENEE AWKJ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆอยู่กับครูนีนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูนีจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เด็กนิทานของเรามาจากนิทานผ้าขนหนูนะคะ นิทานเรื่องมดน้อยเพื่อนจ๋า เด็กๆพร้อมที่จะไปรับฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
แนะนำตัวละคร ตัวแรกมดส้ม ตัวที่สองมดแดง และตัวที่สามมดดำค่ะ
เรื่องมดน้อยเพื่อนจ๋า
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีมดน้อยสามตัว มดน้อยสามตัวเป็นเพื่อนกัน ได้ไปเที่ยวหาอาหารกับครอบครัวในป่า แต่ด้วยความซนทำให้มดน้อยสามตัวพลัดหลงไปจากพ่อแม่ มดทั้งสามตัวมีสีที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด มดตัวแรกมีตัวสีส้ม ชื่อว่าพี่ส้ม ส่วนมดตัวที่สองมีตัวสีแดง ชื่อว่าพี่แดง มดตัวที่สามมีตัวสีดำ ชื่อว่าพี่ดำนั่นเองค่ะ หลังจากที่มดน้อยทั้งสามตัวได้พลัดหลงจากครอบครัว มดน้อยทั้งสามตัวก็มีความกังวลใจ แต่เพื่อความอยู่รอดของตนเอง ก็ต้องช่วยกันทำงาน หาอาหาร เพื่อจะนำอาหารมาประทังชีวิต เพื่อความอยู่รอด จะได้มีแรงตามหาครอบครัวต่อไป แล้วมดน้อยทั้งสามตัวก็ได้ช่วยกันทำงานหาอาหาร และหาอาหารได้ไว้จำนวนหนึ่ง โดยที่พี่ส้มเนี่ยได้ผลกล้วยมา ส่วนพี่แดงก็ได้ผลไม้เป็นผลส้ม ส่วนน้องดำหรือมดดำของเราเนี่ยก็ได้ขนแอปเปิลไว้บนหลังค่ะ แต่น้องดำหรือว่ามดดำเนี่ยมีกำลังที่น้อยกว่ามดตัวอื่นๆ จึงมีอาการหอบและเหนื่อยง่าย แล้วมดน้อยทั้งสามตัวก็ได้เดินทางกันไปเรื่อยๆ เมื่อเดินทางไปถึงที่แห่งหนึ่ง มดดำผู้ที่รู้สึกเหนื่อยและล้าเต็มทีแล้ว ก็ได้พูดขึ้นมาว่า
นี่พี่ๆ ฉันเหนื่อยแล้วนะ พี่ทั้งสองช่วยรับภาระของฉันไปครึ่งหนึ่งได้ไหม
แล้วมดแดงก็ได้ตอบขึ้นทันควันว่า
ฉันไม่เหนื่อยนี่ และจะไม่ช่วยเธอขนอาหารด้วย ก็เธอเกิดมาเป็นมดที่ตัวเล็กเองนี่ ช่วยไม่ได้
มดดำก็ได้แต่น้อยเนื้อต่ำใจที่ตนมีกำลังไม่มากพอ แล้วมดน้อยทั้งสามตัวก็เดินทางตามหาครอบครัวต่อไป โดยไม่ได้สนใจคำพูดของมดดำเลย เมื่อเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เดินทางได้สักพัก มดดำก็รู้สึกว่าตนเองไม่ไหวแล้ว เลยกล่าวขอให้พี่ๆได้ช่วย
พี่ๆจ๋า ตอนนี้ฉันแทบจะหายใจและก้าวขาไม่ไหวแล้วนะ ฉันอาจจะสิ้นใจก็ได้ ถ้าพี่ๆไม่ยอมช่วยฉัน
แล้วพี่ส้มก็ได้ตอบมดดำไปว่า
ก็สิ้นใจไปเลยสิ จะได้ไม่เป็นภาระของพวกฉัน ฉันก็อยู่ของฉันได้เองนี่
หลังจากที่พี่ส้มพูดไปโดยไม่ได้ไตร่ตรอง ไม่นานนัก น้องดำหรือว่ามดดำของเราเนี่ยก็ได้ล้มลงสิ้นใจตายไปค่ะ เมื่อมดดำสิ้นใจไป อาหารทุกอย่าง มดส้มและมดแดงก็ต้องเป็นคนหาและขนขึ้นหลังทั้งหมด ทำให้เสียกำลังและเวลามากขึ้น โอกาสที่จะได้เจอครอบครัวเนี่ยก็น้อยลงขึ้นมาเรื่อยๆ และกว่ามดน้อยจะคิดได้ ก็ทำให้มดดำสิ้นใจไปเสียแล้ว หลังจากนั้นมดดำกับมดแดง ทั้งสองตัวก็รู้ซึ้งแล้วว่า การทำงานร่วมกัน ถ้าไม่มีน้ำใจต่อกัน ไม่ช่วยเหลือกัน ไม่รับฟังปัญหาของเพื่อน ก็จะเป็นเช่นนี้ ในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้เสียแล้ว ต้องพึ่งพากัน มีน้ำใจต่อกัน ช่วยเหลือกัน งานนั้นถึงจะสำเร็จไปด้วยดีค่ะ หลังจากนั้นมดน้อยทั้งสองตัวก็ได้ช่วยเหลือกัน มีน้ำใจให้กันมากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพึ่งพากัน มีน้ำใจต่อกัน ช่วยเหลือกัน ยอมรับผู้อื่น หรือรับฟังปัญหาของเพื่อนร่วมกลุ่ม การทำงานกลุ่มถึงจะสำเร็จและบรรลุเป้าหมายไปด้วยดีค่ะ